ครอยากจะเปลี่ยนตัวเองแบบรวดเร็วที่สุดบ้าง ใครอยากรู้วิธีเปลี่ยนตัวเองแบบรวดเร็วที่สุด เร็วแบบโคตรเร็วแบบ Fast and the Furious เลย <laughs> เร็วแบบโคตรเร็วบ้าง แล้วใช้งานได้จริง แล้วคุณเอาไปใช้ได้เลยด้วย แล้วก็ฟรีอีกแล้ว ใครอยากให้อาศัยอยู่บ้านที่ตัวเองเคยอยู่เนี่ย ตั้งแต่เด็กนะ ตอนนี้นะ พิมพ์1 ใครไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเองนะ พิมพ์เลข2มา 2 2 ไม่ได้อยู่บ้านเกิดนะ 2 2 หรือว่าบ้านหลังที่เราตอนเป็นเด็กอะนะ 1 1กับ2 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 โอเค 1กับ2 1กับ2 นะ เยี่ยม เยี่ยม พิมพ์มา พิมพ์มา ใครอาศัย ย้ำอีกทีนะ ใครอาศัยอยู่บ้านที่ตัวเอง เคยอยู่ตอนเด็กพิมพ์1มา ใครอาศัย ไม่ได้อาศัยอยู่บ้านที่ตัวเองอยู่ตอนเด็กพิมพ์2ครับ พิมพ์มา พิมพ์มา สดๆเลย สดๆเลย แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเปลี่ยนนะ แล้วผมจะให้คุณซึมซับเดี๋ยวนี้เลย ถ้าใครไม่ได้เอาคนที่ไม่ได้อยู่บ้านก่อน ไม่ได้อยู่บ้านที่ตัวเองอยู่ก่อน เพราะมีเยอะกว่า ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่บ้านที่ตัวเองอยู่ ตั้งแต่เด็กหรือบ้านเกิดตัวเองนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ลองกลับไปที่นั่น ถ้าบ้านหลังนั้นขายไปแล้ว หรือเช่าเขาอยู่ตอนเด็ก ไม่รู้ ลองกลับไปที่นั่น หรืออะไรก็ตามอะ โรงเรียนที่คุณเคยอยู่ตอนเด็ก เคยเรียนตอนเด็กก็ได้ ถ้าบอกว่าบ้านแล้วไม่อยากไปบ้าน บ้านขายไปแล้ว ตรงนั้นที่ดินถมไปแล้ว โดนรื้อไปแล้ว ก็ไม่ไปรู้แล้ว ไปตรงนั้นครับ ที่ที่คุณเคยอยู่ตอนเด็ก ไปตรงนั้น ไปยืนตรงนั้น จะเป็นบ้านหรือที่โรงเรียน ไปยืนตรงนั้น ความรู้สึกวันนั้นมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วมาก ถ้าเจอเรื่องขมขื่นมันจะมาเร็วมาก ถ้าเจอเรื่องดีมันจะมาเร็วมาก แต่คุณรู้ไหมว่าอะไรเร็วกว่า ผมไม่รู้ว่าในนี้มีใครได้รับเรื่องดีๆ หรือเรื่องไม่ดีมา ผมเลยกล้าพูด แต่คุณรู้ไหมว่าอะไรมันรวดเร็วกว่าสิ่งที่คุณเจอ ตัวคุณในปัจจุบันวันนี้ที่ไปยืนอยู่ตรงนี้ แล้วคุณมองเห็นทุกอย่างที่คุณเคยรู้สึก เคยทำ เคยโดนกระทำมา หายใจเข้าลึกๆครับ แล้วขอบคุณ ต้องไปทำนะ แล้วขอบคุณ แล้วมองดูว่าวันนี้คุณมีอำนาจตัดสินใจ ไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้ ความรู้สึกตอนนั้นที่คุณมีความสุขตอนเด็กตรงนั้นใช่ไหม คุณยังเลือกอะไรได้ไม่ได้แต่คุณมีความสุขใช่ไหม ถ้ามีความสุขนะ วันนี้คุณมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วคุณมีอำนาจมากกว่าตอนนั้นอีก ถ้าคุณไม่มีความสุขวันนี้คุณมายืนอยู่ตอนนี้ แล้วคุณมีอำนาจมากกว่าตอนนั้นอีก อำนาจอะไรรู้ไหม อ๋อรวยกว่าตอนเด็กเหรอ อ๋อมีรถขับเหรอ อ๋อมี อำนาจการตัดสินใจคุณ เป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ที่คุณไม่เคยใช้มันมาเลย ตอนที่คุณยืนอยู่ตรงนั้น แล้วถามตัวเองนะ ว่าวันนี้จะใช้หรือยัง ถ้าจะใช้แล้วหายใจเข้าลึกๆจากที่ตรงนั้นครับ แล้วขอบคุณต้องทำนะ ไม่ใช่บอกว่า เออ งั้นคุณเตบอกแบบนี้ งั้นเดี๋ยวทำเลย ทำแบบนึกเอา กลับไปทำซะ จะโรงเรียนก็ได้ ถ้าเรื่องไม่ดีนี่ไง ยิ่งถ้าใครมีเรื่องไม่ดีนะ ไปเลย หายใจเข้าลึกๆเลย แล้วดูเนี่ย มันทำอะไรคุณไม่ได้นี่หว่า มันทำอะไรคุณไม่ได้ วันนี้คุณมีอำนาจที่สุด ในการตัดสินใจชีวิตตัวเองแล้ว ไปยืนตรงนั้นแล้วสูดหายใจเข้าลึกแล้วขอบคุณซะ ที่ตรงนี้ ถ้าวันนั้นเนี่ยฉันไม่เจอเหตุการณ์ไม่ดีตรงนี้นะ วันนี้ฉันมายืนตรงนี้ฉันจะไม่รู้เลยว่าฉันเนี่ยเก่งขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นและมีอำนาจมากขึ้น ที่จะทำอะไรก็ได้นี่หว่า ทำนะครับ ส่วนใครที่อยู่บ้านตอนนี้ ทำตอนนี้เลย มองไปรอบๆ ตอนคุณเด็ก คุณเล่น คุณมีความสุข คุณอยู่กับพ่อแม่ทุกอย่างโอเค แต่วันนี้คุณอยู่ที่เดิม ความรู้สึกคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณต้องแข็งแกร่งขึ้น และคุณมีอำนาจเหมือนกัน สุดท้ายนะวันนี้เราลองกลับไปมองดูว่า เรามีอำนาจมากแค่ไหน แต่เราไม่เคยใช้มันเลย เราวิ่งตามกระแสสังคม เรายังไม่เติบโตขึ้นเลย ถ้าคุณยังไม่เติบโตขึ้นเลยเนี่ย เริ่มได้ละ มันทำให้คุณรู้ ปัจจุบันสำคัญที่สุดใช่ครับ การที่ผมให้คุณทำแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ให้คุณไปย้อนอดีตเจอเรื่องดีหรือไม่ดีนะ แต่ทำให้คุณรู้ตัวว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันทำอะไรคุณไม่ได้ อดีตที่มันไม่ดีมันทำอะไรคุณไม่ได้เลยสักนิด คุณยังมายืนอยู่ตรงนี้ได้แสดงว่าคุณแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าเป็นเรื่องดีเหรอ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณสักนิด จำเอาไว้ คุณมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าคุณมีครอบครัวที่ดีแล้วคุณยังมีอยู่แค่จุดนี้ มันต้องตัวเรา ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุข เห็นไหม มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าวันนี้ครอบครัวที่ไม่มีความสุขกับคุณ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย อ้าว แล้วนี่เท่ากับว่าฉันโตมานี่ฉันยังไม่เติบโตอะไรเลยเหรอ มันทำให้คุณตื่นขึ้น จิตวิญญาณคุณมันอยากออกมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วโตขนาดนี้แล้วมันอยากจะ ฟังฉันบ้างเถอะนะ เองไปเรียนก็เชื่อแต่ครู เชื่อแต่คนข้างๆ กลัวแต่ข้างบ้านจะด่า ตัวคนนั้นจะว่าตัวเจ้านาย กลัวทำไม่ถูกใจ เอ๊ะ ถ้าแต่งตัวแบบนี้เขาจะว่าเราไหม เอ๊ะ หุ่นเราอ้วนไปหรือเปล่า อะไรของแกวะเนี่ย มันอยากให้คุณโตได้แล้ว นะ ผมไม่รู้ว่าในนี้ทุกคนเกิดทันไหมตอนช่วงที่เขาฮิตตอนเด็กๆอ่ะ ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันอ่ะ ผมก็มีนะ ตอนนั้นเราแบบโอ้ ล้อนะแค้นโกรธนะ หรือบางทีเราก็ไปล้อเขาเองอีก ใช่ไหม แล้วคุณดูตอนคุณโต ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย นี่คือคำว่าเติบโต มันก็แค่ช่วงนั้น ถ้าวันนี้ คุณยัง มีเรื่องกระทบ เจ้านาย คนขับรถไม่ดี ข่าวไม่ดี คนด่าคุณ คนว่าคุณ กันแนะแกนแหนจับกลุ่มนินทา เรื่องการเงิน เรื่องนั่น เรื่องนี้ แล้วคุณจิตใจคุณ แย่ จำไว้ว่าไม่ต่างจากการล้อชื่อพ่อชื่อแม่นะตอนนั้นหรอกครับ ที่คุณไม่สามารถหลุดออกมาได้ แล้วคุณก็แค้นบ้าง หรือคุณก็เป็นคนเล่นคนว่าเขาเองบ้าง แต่จำไว้ว่า คนที่เขาเก่งขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นรวยขึ้น ฉลาดขึ้น มันไม่มีผลกับเขาแล้ว ง่ายไหม ถ้าวันนี้คุณยังกระทบกระเทือน เรื่องครอบครัว เรื่องคนนั้นว่าเราคนนี้กระแทกเจ็บใจ คุณยังไม่โตขึ้น เมื่อ
คอร์ส15 วันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือ เอาซีซั่น1ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่น2ที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ราคาแค่ 16,900 บาทจาก 19,800 บาทนะครับ เรียน 15 วันซีซั่น1และ 15 วันซีซั่น2พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา 30 วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่น2มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่น2เนี่ย มีผู้สอนรับเชิญ 3 คน นะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมาก นะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่าคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ มีคนขอบคุณเขาด้วยนะในถ้าใครได้ดู ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึง 3 ท่าน นะครับ ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้น เต็มๆครับเนื้อหา 30 วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมี นะครับ ก็คือครบองค์รวมใน